ก็สวัสดี ตอนเช้านะแฟนเพจบ้านสวนธนาคารดินทุกคนวันนี้เรามาเก็บยอดผักหวาน เพราะว่ามีออเดอร์ยอดผักหวานด้วย แล้วก็วันนี้เราตั้งใจที่จะเอายอดผักหวานเนี่ยมาทำยำผักหวานป่า เดี๋ยวถ้าได้ถ่ายไว้ให้เพื่อนดูเดี๋ยวก็จะลงให้ดูนะว่ายำผักหวานป่าเราทำกันแบบไหนเนาะ เพราะว่ามีหลายคนที่ยังไม่รู้จักนะทุกคนต้องบอกงี้หลายคนที่ยังไม่รู้จักที่เป็นแฟนเพจเรา สอบถามเข้ามาว่า ผักหวานป่านี้เอาไปทำอะไรกินได้นะ นี่เห็นไหมเห็นข้างบนไหม นี่คือรอยตัดกิ่งตอน เป็นรอยตัดกิ่งตอนไปหมดแหละทั้งสองต้นนี้แล้วอนาคตกิ่งเนี้ยก็จะเป็นกิ่งตอนกิ่งต่อไปนะทุกคนเนี้ย ขึ้นกิ่งกระโดงแล้วนี่ เดี๋ยวก็รอให้โตแหละเดี๋ยวเราก็จะ ทำกิ่งตอนส่งให้แฟนเพจ <laughs> ที่สั่งจองเข้ามาเดี๋ยวขออนุญาตเก็บยอดก่อนเนาะอ่ะเดี๋ยวเก็บได้เยอะๆเดี๋ยวกลับมาดูอีกรอบหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวก็พาแวะดู ยอดชะอมเห็นไหม นี่เป็นผักหวาน ป่าที่เราปลูก ปนกับชะอมเลยที่พาเพื่อนๆดูไปในคลิปที่แล้วเนาะนี่ เห็นไหมลักษณะยอดก็คือที่เราบอกว่าใช้ชะอมเป็นพี่เลี้ยงในทุกคนมันก็จะได้ เขาเรียกอะไรสองเด้งคือเราเนี่ยเราจะได้ขายยอดชะอมด้วยเห็นไหม ยอดชะอมสวยๆนี้ ช่วงนี้ ราคายอดชะอม ไม่ต่างกันเท่าไหร่เลยนะกับยอดผักหวานป่านะต้องบอกงี้ ยอดชะอมตอนนี้ ตลาดก็ราคาถือว่าแพงเนาะเพราะมันแรง แล้วก็ ไม่ใช่แค่แรงคือมันขายดีด้วยใครๆก็กินนะชะอมผักหวานป่าบางคนยังบอกมีตีว่ามีกลิ่นนู่นนี่นั่นนะแต่ชะอมเนี่ย เหม็นแค่ไหนก็บอกหอม <laughs> บอกงี้โอเคนั่นแหละก็พามาดูที่เราเพราะว่าเราอธิบายไปเบื้องต้นแล้วว่าเราใช้ชะอมเป็นพี่เลี้ยงผักหวานป่าได้เนาะ อ่ะเดี๋ยวต้นต่อไปเดี๋ยวเราไปดูต้นใหญ่ๆที่เราจะไว้ เอาไว้ให้ต้นใหญ่เดี๋ยวพาไปดู หลังจากที่พาไปดูต้นที่ <coughs> ตัดกิ่งตอนออกแล้วเนาะต้นโซนแรกอ่ะแล้วก็พาไปดูโซนที่เราจะเก็บยอดที่ไม่ได้ตอนกิ่งที่อยู่กับต้นชะอมนะคราวนี้เราพามาดูโซนที่ เราไว้ต้นใหญ่ เห็นขึ้นไปมันย้อนแสงไหม
ย้อนนิดนึง
ยอดเยอะมากเลย
แต่มองเห็นพอ
จะเห็นไหมไม่รู้
นี่หน่อย
เดี๋ยวจะเนี่ยเราก็ทำเรามีบันไดอยู่แล้ว แต่ว่าอนาคตคือเราถ้ามันเป็นพุ่มใหญ่เนาะเราจะให้ เราจะทำสแตนเหล็กแบบมาตรฐานแบบมาเดินมาแล้วขึ้นไปบนต้นได้เลยอ้อมต้นเลยอะไรประมาณนั้น เนาะนี่ อันนี้ก็เราเก็บเขาเรียกอะไรเก็บแบบ ยั่งยืนนะทุกคน <laughs> เราไม่ได้แบบ เราทยอยเก็บเนาะ ทยอยเก็บเป็นชุด <laughs> ทยอยเก็บเป็นชุดก็คือเนี่ยชุดไหนที่แบบ ยอดมันได้แล้วแต่ว่าหนึ่งต้นนะเราจะไม่เก็บทั้งหมดเนี่ยอันไหนที่ยังเล็กอยู่ก็เอาไว้ก่อน ว่า เราไม่ได้เน้นแบบ ขายยอดแบบทั้งหมดล้างต้นเลยอะไรอย่างเงี้ยไงเราเน้นแบบ เหมือนอย่างวันเนี้ยลูกค้าสั่งมา100 บาทอะไรเงี้ย เพราะว่าเราไม่ได้ไปส่งตลาดไม่ได้อะไรนะทุกคนคือสวนเราอ่ะขายผลผลิตให้เฉพาะ ลูกค้าในเขตหมู่บ้านพูดง่ายๆหมู่บ้านตำบลอะไรอย่างนี้หรือใครที่อยู่ใกล้ๆที่ เห็นแล้วโทรสั่งมาอย่างนี้เราก็เอาไปส่งได้ใกล้ๆอย่างนี้เราไม่ได้เน้นแบบเฮ้ยต้องเก็บทั้งหมดเก็บเยอะๆเพื่อที่จะไปขายราคาถูกๆไม่นะ เรา ขายกิโลละ200 บาทบอกแค่นั้นแหละยอดตอนเนี้ยขายเองขายที่นี่ไม่จำเป็นต้องให้มันออกวันละ20 โลอะไรเงี้ย กิโล200 บาทออกได้วันละ2 กิโลคือผ่านทุกคนได้400 บาท มากกว่าค่าแรงขั้นต่ำ100 บาท นั่นแหละเป้าหมายเข้าใจนะ อย่างวันนี้ ลูกค้าสั่งมาแค่100 บาทอะไรประมาณนี้เราก็เก็บพอดีเพื่อเอาไปส่งที่เหลือเราก็เอาไว้ก็เอาไปทำกับข้าวด้วย กินเช้ากินเที่ยงกินเย็นก็กินได้ผักหวานป่านี่ขอแค่ให้มีนะโอเคเดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวรอขอวางก่อนนะไปขึ้นบันไดก่อน มันฟินมากทุกคน มันฟินมาก แต่เราโชคดีอย่างหนึ่งที่แบบ เราเลือกที่จะเรียนรู้วิธีการปลูกผักหวานก่อนนะเลือกที่จะเรียนรู้ทำความเข้าใจก่อนพอเราปลูกในปีแรกปุ๊บ เราก็ประสบผลสำเร็จเลยประสบผลสำเร็จเลยหมายถึงว่ามันติดเลย ปลูกเสร็จมันก็ติดเลยแล้วเป็นต้นขึ้นมาเลย ปีนี้เขาปีที่8เนาะ
อือฮึ
ปีที่8ซึ่งต้นเนี้ย ปลูกจากเมล็ดนะทุกคนปลูกจากเมล็ดนะเดี๋ยวจะพาไปดูต้นที่ปลูกจากกิ่งตอนเนาะ แต่ตอนเนี้ยแต่อันเนี้ยไม่แน่อนาคตจะได้เป็นกิ่งตอนเร็วๆนี้ <laughs> ขนาดมันได้เหลือเกินเนี่ย แต่วันนี้มัน ให้ยอดเยอะไง กินน้อยๆแต่กินนานๆเห็นไหมยอดมันสวยมากเลยพอมองเห็นไหม
ก็ไม่แน่ใจว่าเนาะ
เห็นไหม มันเป็นยอดอวบๆเลยนะ เดี๋ยวประมาณปลายเดือนนี้หรือไม่ก็เดือนหน้ามันจะมีเมล็ดผักหวานป่าสุกเนาะ ที่ไม่ใช่ของสวนเราเองนะเราต้องบอกแบบนี้เราก็ จะสั่งเมล็ดมาจากสวนที่เราซื้อเมล็ดมาปลูกนี่แหละ แล้วจะเอามา เพาะงอก เพื่อที่จะให้เพื่อนๆเปิด จองไปปลูกกันนะแล้วก็ เราจะมาบอกวิธีสำหรับคนที่ ไปหาซื้อเมล็ดมาเอง อันนี้เรา จะเขาเรียกอะไรจะถ่ายทอดทุกวิชา ให้เพื่อนๆได้ปลูกต้นผักหวานป่าได้ติดนะ เดี๋ยวเบรกก่อนไปปิดคลิปดีกว่าเนาะมันนานเกิน ไม่รู้พูดไปได้ยินหรือเปล่าโอเคประมาณนี้แหละเอา โอเค ส่วนกิ่งตอนก็ยังสั่งกันเข้ามาได้เรื่อยๆนะทุกคนนะเพราะว่าเราทยอยตัดออกเนาะเราไม่ได้แบบตัดทีละ100กิ่งอะไรอย่างนี้นะส่วนเราส่วนเล็กคือตัดได้ทีละ10กิ่ง